Altra Outroad นะครับตัวนี้เนี่ยมันเป็นรองเท้าสายไฮบริดนะครับที่ผมว่ามันเหมาะกับกลุ่มนักวิ่งนะที่กำลังมองหารองเท้าวิ่งถนนเป็นหลักนะครับแล้วก็มีบางโอกาสที่เราจะไปวิ่งถนนลูกรังถนนดินแดงนะครับเพราะว่าตัวพื้นรองเท้าเนี่ยมันออกแบบมาให้มีดอกยางนะครับขึ้นมานะครับโดยที่ดอกยางเนี่ยมันไม่ได้เป็น ดอกยางที่แบบลึกมากแล้วก็ไม่ได้ห่างมากเหมือนกับรองเท้าวิ่งเทรลนะครับ feeling ของคู่นี้สำหรับนักวิ่งที่ชอบแบบมีความนุ่ม มีความเด้งไม่ได้นุ่มยวบตัวนี้ค่อนข้างตอบโจทย์มากๆนะครับก็หรือนักวิ่ง ที่ อยากจะลองไปสายเทรลดู อาจจะแบบไม่ได้เป็นระยะที่เยอะมากนะครับเทรลที่ไม่ได้โหดมากนะครับตัวนี้ก็ค่อนข้างตอบโจทย์เพราะว่าวิ่งถนนได้แบบสบายนะครับแล้วก็เอาไปสนามเทรลที่ไม่ได้โหดมากได้ด้วยนะครับความน่าสนใจของคู่นี้เนี่ยก็คือผ้า upper มันเป็นผ้า upper แบบ ripstop ผ้า upper ripstop เนี่ยมันมีความพิเศษตรงที่ถ้าเกิดว่ามันขาดเนี่ยตัวด้ายมันจะไม่ร่นนะครับตัวนี้ก็เลยเป็นตัวแรกที่ทาง Altra ใช้ผ้า ripstop กับรองเท้าของเขานะครับแล้วก็พื้น midsole ก็เป็นพื้น midsole Eco นะครับที่ให้ความนุ่มแล้วก็ความเด้งนะครับ ก็ความน่าสนใจของ ตัว Outroad นะครับก็คือสรุปกันอีกทีนะครับเป็นรองเท้าที่วิ่งถนนสบายนะครับแล้วก็เอาไปวิ่งถนนลูกรังถนนดินแดงได้ด้วยนะครับแล้วก็ผ้า upper เป็นผ้า upper เทคโนโลยีใหม่นะครับ อ่ะนี่คือตัว Outroad นะครับ Altra Outroad